พาท่านผู้ชมไปรู้จักกับมูลนิธิใบไม้ปันสุขกันค่ะ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ได้ตั้งมูลนิธิใบไม้ปันสุขเมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ เพื่อพัฒนาการศึกษาสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตเยาวชนไทย ตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น Sustainable Development Goals คุณยอดพจน์วงศ์รักมิตร ประธานมูลนิธิใบไม้ปันสุขบอกว่ามูลนิธิใบไม้ปันสุขได้เริ่มดำเนินกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านโครงการต่างๆ ครอบคลุมเยาวชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน จากสถานศึกษาเกือบ สองร้อย แห่งใน ห้าสิบสอง จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายผลักดันคุณภาพชีวิตเยาวชนไทยต่อเนื่องผ่าน สาม โครงการสำคัญอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
บางจากและก็บริษัทในเครือก็ได้มีส่วนสนับสนุนให้มูลนิธิใบไม้ปันสุขเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเป้าหมายสำคัญก็คือเรื่องการปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยได้มีความรู้โครงการเริ่มต้นของเราที่ผ่านมาก็คือโครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียว ก็ได้มีภาคีเครือข่าย มีนักเรียนที่ผ่านโครงการนี้ทำให้อ่านออกและเขียนได้มากขึ้นเป็นโครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นโครงการอ่านเขียนเรียนสนุก เราก็ได้ขยายผลนะครับ โดยมีภาคีเครือข่ายเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือบริษัท เอส ซี จี Chemical ซึ่งเราก็เริ่มต้นจากการที่ร่วมมือในการเอากระป๋องน้ำมันเครื่องมาทำโครงการกลับมาใช้ซ้ำหรือเรียกเป็น Recycle โครงการที่เกี่ยวกับการแยกขยะ โครงการที่เราร่วมกับมูลนิธิของท่านอาจารย์มีชัยวีระไวทยะ โครงการที่เรียกว่าโซล่าปันสุข ก็หวังว่าโครงการทั้งสามโครงการนี้แหละครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นและสร้างความต่อเนื่องให้กับมูลนิธิใบไม้ปันสุขต่อไปอีกในระยะยาวครับ
คุณกลอยตาณถลางผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อความยั่งยืน บอกว่าบางจากให้ความสำคัญกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ มาตลอดระยะเวลาการดำเนินงานเกือบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
เราทำงานด้วยการที่ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะคะ ปีนี้เราเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า แล้ว วันนี้เรามีการตั้งเป้าหมาย ยู เอ็น เอส ดี จี ซึ่งครอบคลุม สิบเจ็ด เป้าเนี่ย บางจากก็เลือกมาหลักๆอยู่ เก้า เป้า ที่สำคัญกับทางมูลนิธิก็จะมี สาม เป้า ก็คือเป้าหมายแรก Quality Education เป้าหมาย สี่ นะคะ เรามองว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนใดๆเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าการศึกษาไม่แข็งแรง โครงการที่ สอง ก็ตอบโจทย์ Climate Action เป้าหมายที่ สิบสาม ในเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะ การจัดการเรื่อง Circular Economy นะคะ โครงการสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น โซล่าปันสุข อันนี้เป้าหมายที่ เจ็ด นะคะ ก็คือ Affordable Energy ให้ทุกคนมีพลังงานสะอาดใช้แล้วก็สามารถเข้าถึงได้นะคะ ถือว่าเป็น สาม โครงการที่เราภูมิใจมีพันธมิตรที่ทำงานได้สอดคล้องกับเรา บางจากตั้งเป้าอยู่ว่าเราจะไป Net Zero อันนี้คือการสร้าง Net Zero Ecosystem เราจะทำให้เกิดระบบนิเวศที่จะรองรับเป้าหมาย Net Zero ของเราในปี สองพันห้าสิบ ได้
ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิใบไม้ปันสุขในรูปแบบต่างๆค่ะ อย่างเช่นการดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ การบริจาคคะแนนบัตรสมาชิกบางจาก และการบริจาคที่กล่องปันสุขในร้านอินทนินด้วยค่ะ